สวัสดีครับวันนี้มาดู ชิ้นส่วนภายในของ แอม Arcam AVR 300 หน้าตาก็ประมาณนี้ อันนี้เครื่องไม่ได้แกะมา <laughs> น่าจะหลายปี สภาพก็ตามที่เห็นเลยมีรอย ยางที่ กันสะเทือนที่ติดกับฝา ก็ไม่มีฝุ่น ที่เหลือจุดอื่นๆนี่ก็คือ ฝุ่นเกาะหมดเลย เดี๋ยวเราจะเป่าโดยใช้ ไดร์เป่าผมนี่แหละเป่า เคยมี บางคนเขาก็ไม่แนะนำให้ใช้ นะตัวเป่าที่เป็น ที่เติมลมอ่ะ ซึ่ง เขาบอกว่าตัวนั้นมันจะมีความชื้นอยู่ เราก็มาใช้ไดร์เป่าผม ตัวนี้เลย ไดร์เป่าผมของคุณพลเมียนี่แหละ แล้วก็อาจจะปัดออกสักหน่อย เรื่องของเรื่องที่ ถอดออกมา สาเหตุเนื่องจาก เปิดแล้วมีอาการติดติดดับดับติดติดดับดับเสียงแบบ เหมือน มันก็ถอดรหัสไม่ได้ ก็เลย ถอดมา เผื่อว่ามันจะ เจออะไรที่มัน มีปัญหาซึ่งก็เดาว่าน่าจะมาจากฝุ่นนี่แหละเดี๋ยวจะลองเป่าดู เดี๋ยวหาหน้ากากใส่ก่อน นอกจากจะเป่าแล้วเราก็ปัดด้วยแปรงที่แบบนุ่มๆไม่ปัดด้วยแปรงที่ อะไรแข็งมาก เดี๋ยวจะไปกระทบกระเทือน ส่วนที่บอบบางพวกชิปพวกอะไรต่างๆเดี๋ยวมันจะเสีย ใช้แปรงที่นุ่มหน่อย นี่ก็คือแปรงปัด แก้มเลย ถือว่านุ่ม ระดับ A ความนุ่มสูงสุด ก็ว่าได้ที่ก่อนอันนี้ก็ฝุ่นก็บนฝาก็เช็ดอยู่เรื่อยๆนะครับก็ไม่ได้ว่าปล่อย เป็นฝุ่นเกาะแต่ยังว่ามันก็เข้าได้ ฝุ่นมันก็เข้าได้หมด เข้าได้ทุกที่ ตรงไหนมีรู ฝุ่นก็เข้าได้หมด พอๆกับน้ำนะฮะ นาฬิกามีรูแค่นิดเดียวก็น้ำก็เข้าได้ละ ตัวนี้เหมือนกัน ขอแค่มีช่อง ระบายลม ก็ นั่นแหละมันก็เข้าตามช่องระบายความร้อนของเครื่องขยาย